สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ออมซ่ามาทั้งแก๊งค่ะ วันนี้สมาชิกของเรามีพี่แจ๊คใหญ่
ฮะ
ออม แล้วก็พี่แจ๊คเล็กค่ะ โอ๊ย
ไม่ใช่
เอาเหรอ
แจ็คเล็กแจ็คเล็กไม่น่าจะแต่งเป็นหญิงมั้ง
ไม่เขาแปลงเพศมาแล้วนะคะ
เป็นตัวแทนพี่แจ็คเล็กไง
เป็นตัวแทน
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 เล็กเหมือนกันเล็กเหมือนกัน
เป็นตัวแทนเล็กเหมือน
เล็กเหมือนกัน
เล็กเหมือนกันตัวเล็กจริงๆ
กันตัวเล็ก
เล็กมากเลยอ่ะ
น้องส้ม
ค่ะ
ส้มสวยด้วย
น้องส้ม ส้มสวยด้วยโอ้
ใคร
อืม
ตาย
ถาม
พูดเอง present ตัวเอง
ตาย ส้มสวย
โอเค
ทุกคนเงียบอ่ะ ทีมงานก็เงียบ
เงียบไม่มีใครพูด
เจอไอออมบางทีก็ปวดหัวพออยู่แล้วมาเจอส้มอีกส้มสวยอีก
เจอพี่ส้มไปปวดหัว ปวดหัวกว่าเดิม
ปวดสมองปวดสมอง
ฮะ
จบเข้าเรื่องเราดีกว่า SMS วันนี้
ค่ะ
4221565 ค่ะเหมือนเดิม
ฮะ
ค่ะ
ส่งกันเข้ามาได้นะคะ ก็ส่งเข้ามาพูดคุยหรือว่าส่งมาทักทาย หรือว่าจะส่งมาว่าอะไรก็อยากส่งอะไรก็ส่ง
อยากจะส่งมาด่าอะไรก็เชิญเต็มที่ได้เลย
ก็เชิญเลยค่ะเต็มที่เลย
วัน นี้เรามีหัวข้อ
ค่ะ
ของเรานิดนึง
เขาจะเล่นตามหัวข้อเราไหม
วันนี้หัวข้อของเรานี่เรื่องอะไรคะ
เฮ้ยจริงๆวันนี้เรื่องเกี่ยวกับของเล่น
ค่ะ
เคยเล่นของเล่นไหม
เคย
เฮ้ย
อะไรที่เคยเล่นมา
เยอะ
อะไรอะยกตัวอย่างมา
เยอะ
ยกตัวอย่างมา
หนูเล่นตุ๊กตาบาร์บี้
เล่นบาร์บี้อะบาร์บี้นี่
เล่นบาร์บี้
โอ้ไฮโซ
ก็ถือว่าเป็นตุ๊กตาที่มันคลาสสิก
คลาสสิกกว่านั้นตุ๊กตากระดาษ
ไฮโซไฮโซ
ตุ๊กเอ้ยโอเค
เป็นสาวแบบบ้านๆบ้านๆเอ้ยเราก็เล่นเหมือนกันเล่น
ตอนเด็กๆพี่ก็เล่น
บ้านมันนอกด้วย
มันเป็นชุดละ10 บาท
มาเป็น
10 บาท
โอ้ยสมัยนั้นบาทเดียวก็พอแล้ว
แผง มีทั้งชุดของผู้หญิงมี
จำไม่ได้
ค่ะ
ทั้งชุดของผู้ชาย
มีทั้งชุดของเด็ก
ค่ะ
พี่ชอบเล่นของผู้หญิง แต่งไปเป็นแม่แล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็ให้เพื่อนผู้หญิงเป็นพ่อก็นั่งเล่นกันสองคนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเนี่ยวันนี้แม่กลับมาแล้วนะ
อ๋อวันนี้พ่อกลับมาแล้วเหมือนกันโอ้
เนี่ยพี่ก็เล่นอย่างนี้ <laughs> วันนี้หัวข้อของเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยถามเรื่องเกี่ยวกับของเล่นเลยก็แล้วกันเพราะวันนี้ในรายการของเรานั้นมีเรื่องของย้อนยุค
ค่ะ อืม
มาฝากกันด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ของเล่นอะไรที่คุณผู้ชมคิดว่ามันคลาสสิกที่สุด
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างลองส่งเข้ามา
อย่างพี่แจ๊คถามหนูไปแล้วพี่แจ๊คคิดว่าอะไรคลาสสิก
ค่ะ
พี่ว่ามันเป็นพวกดินน้ำมันเคยเล่นไหม
เคยค่ะ
เคย
รูปลอก
แต่หนูปั้นแล้วมันไม่เป็นตัว
เคย กินอร่อยนะ
อันนี้คือกินดินน้ำมัน
อร่อยนะพี่
สมัยก่อนผู้ชายเนี่ยเขาจะมามีการเอาดินน้ำมันมากองใหญ่ๆมีอยู่2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือเอามาอัดกันเอามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปาดินน้ำมัน
ค่ะ
ปาดกัน
นะครับและอีกอันหนึ่งคือเอามาทำเป็นท่อยาว
อ้าวทำเป็นรางแล้วก็มานั่งเป่า
อ๋อทำเป็นราง
ๆแล้วก็แคะขี้มูกมาก้อนหนึ่งแล้วปั้นให้มันเป็น
เดี๋ยวพี่
หนูว่า
ก้อนกลมๆ
ไม่
อันเนี้ย
เขาเอาดินน้ำมัน
หนูว่าพี่แจ็คทำ
เขาเอาดินน้ำมันไม่ใช่พี่ถ้าพี่สามารถปั้นได้ก้อนใหญ่ขนาดนั้นหนูว่านะ
คลาสสิก
ไปล้วงจมูกทิ้งเถอะ
แล้วก็เขี่ยรูปลอกด้วย รูปลอกรู้จักไหม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรูปลอกนี่คืออะไรหนูไม่รู้จัก
สติกเกอร์
อ๋อ
อ๋อ
แทททู
สมัยก่อนเขาเรียกว่ารูปลอก
แทททูแทททู
ภาษาชาวบ้านมากอ่ะ
บ้านมาก
พอดี คุณพ่อคุณแม่พี่เป็นคนชาวบ้านธรรมดา นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกชาวบ้าน
ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องย้ำ Facebook กันก่อน search คำว่าออมซ่ามาทั้งแก๊งนะคะเข้าไปกดไลค์กันได้
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
Facebook ของพี่แจ็คด้วยเข้าไป search วันนี้ไม่เจอ
โง่ไง search ไม่เจอ
อุ้ย แรงอ่ะไม่ชอบเวลาคนว่าโง่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรยอมรับ
คนเขา search พี่ทั้งประเทศเขาหากันเจอ
โง่ แต่สวย
โอ้โหโอเค
จบปะจบทุกคนเงียบ
จบปะ
จบค่ะเดี๋ยวก่อนแล้ววันนี้ของรางวัลของเรานี่เป็นอะไรคะ
นี่ไง
คืออะไรคะไอ้กลมๆหัวกลมๆ
มัน
ด่าเลยด่าเลย
นี่คืออะไร
โง่ เนี่ยเขาเรียกว่า
เนี่ยได้มาแล้วใครว่าโง่
โทษ เขาเรียกว่าถังโจรสลัดสมัยก่อนเนี่ยมันจะแถมมากับพวกรองเท้านักเรียน
ใครถาม
ค่ะ
ถุงเท้านักเรียน
ใครถาม
เดี๋ยวอันนี้คือของแถมใช่ปะ
พี่โง่เองอันนี้
ของแถมมาจากถุงเท้านักเรียนรองเท้านักเรียน
สมัยนี้มันไม่มีแล้วมันหายากมากคือมันต้องไปซื้อต่างหากมันไม่ได้แถมแล้ว
มี มี ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
สมัยก่อนมันจะมีของเล่นที่มันแจกมาแถมมาพวกถุงเท้ารองเท้านักเรียนเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นของคลาสสิกอีกอย่างหนึ่ง
ใช
จิ้ม่จิ้มจิ้มพอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บคนนั้นแพ้
นี่คือของแจก
เสียตังค์ ครับ
ของเรานะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ส่งกันเข้ามาได้กับหัวข้อ SMS ของเราของเล่นคลาสสิกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องของเรากันดีกว่า
อ่า
เชิญ
เป็นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกชุดอายุ 20 ปี ไม่เกิน 20 ปี
U20 ปี
U20 นั่นเองค่ะที่ประเทศโคลัมเบียค่ะกลุ่ม
ค่ะ
E นะคะอัปเดตผลกันนิดนึงอียิปต์ก็ชนะปานามาไป1-0ค่ะส่วนบราซิลนะคะเจอกับออสเตรเลียก็ชนะไปถึง3-0 มาที่กลุ่ม
จ้ะ
F ค่ะเม็กซิโกชนะเกาหลีเหนือไป3-0อาร์เจนตินาเสมอกับอังกฤษแบบไร้สกอร์ 0-0 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโปรแกรมฟุตบอลโลก U20 วันพุธก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีถ่ายทอดสดกันด้วยตี 5ถึง7โมงเนี่ยก็จะมีคู่ของฝรั่งเศสเจอกับเกาหลีใต้นะคะ ชอบนะชอบเกาหลี
ตี 5ถึง7 โมง
ค่ะ
แหมเป็นเวลาที่ต้องบอกว่าหลายคนน่าจะตื่นละ
ค่ะ
ค่ะแล้วพี่แจ๊คใหญ่ตื่นหรือยัง
ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนต่อ
โอ
โอเค้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนกัน
คนรักกีฬาเขาดูกันตี 5ถึง7 โมง
แล้วพี่อะ
อะไรนะ
แล้วพี่อะ
พี่หลับแล้ว โอ้โหตี 5
อีกคู่หนึ่ง8 โมงถึง10 โมงโปรตุเกสจะพบกับแคเมรูน
ค่ะ
ก็ไปดูรายละเอียดกันได้ tvkila.com ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีรายละเอียดให้ดูกันอยู่มีโปรแกรมให้ดูด้วยมีผลให้ดูอัปเดตกันด้วย
เช้าพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่มั้งคะ
ดูกันได้ เช้าพรุ่งนี้หรือเช้าวันพุธนะ
ค่ะก็ไม่ใช่มั้งคะ
โง่อีกแล้วอ่ะ
โอ้ย นี่ว่าอะไรนี่
ว่าออมนะแต่หนูกรีดแทนทำไมอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เยอะเข้าเรื่องมาดีกว่า
อ่ะ
เชิญ
ตะกร้อค่ะ
ค่ะ
ตะกร้อ
จบ
ตะกร้อมีอะไร
อ่ะตะกร้อก็คือตะกร้อที่เอามาสอยมะม่วงนั่นเอง
ใช่มะม่วงก็อร่อยมากเหมือนกัน ไม่ใช่
มากันที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ยัง
เรื่องของตะกร้อสอยมะม่วงไป
ค่ะ
เรื่องของตะกร้อเขาบอกว่าตะกร้อเนี่ยได้รับการยกย่องมาเป็นกีฬาที่เล่นยากที่สุดในโลก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าตะกร้อเนี่ยนะคะมีความใกล้เคียงกับกีฬาวอลเลย์บอลเพียงแต่ว่าห้ามใช้มือใช้ขา เป็นอาวุธ โดยลีลาเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้มาฆ่ากันนะคะเขาไม่ได้เป็นอาวุธนะคะ
ไม่ใช่ต้องพูดต่อบอกว่าลีลาเนี่ยยังผสมผสานเป็นแบบกีฬากังฟู ศิลปะการต่อสู้ของชาวจีนที่มีการผสมผสานเข้าไปด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเขา
และตอนนี้นะคะได้รับการแพร่หลายไปทั่วเอเชียแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเขา
อยากรู้ไหมคะว่าที่มาของตะกร้อนี่มีอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
เซปักตะกร้อเนี่ยนะคะแปลว่า
อะไรคะ เซปักเซปักเซปักแปลว่าเตะ
เตะ เซปักตะกร้อแปลว่าเตะซึ่งเป็นภาษาของมาเลค่ะ
เซปักแปลว่าเตะ
ส่วนตะกร้อ
ตะกร้อตะกร้อสิไม่ใช่ตะกร้อตะกร้อเป็นภาษาไทยแปลว่า
แล้วก็
ball เฮ้ยทำไมสะกดคำนี้ชัดมากเลยอะ
บอล
เยอะ
บอลที่ทำมาจาก
<laughs> เยอะ
บอลที่ทำมาจากยางหรือ
ยาง
บอล
หวาย
นะโอเค
แล้วก็
ไม่ต้องเน้น
แน่นอนนะต้องบอกว่าเจ้าแห่งอภิมหาอำนาจของตะกร้อนี่
ค่ะ
ค่ะ
ไทยกับมาเลโอ้โหสูสีกันเนี่ย
ค่ะ แต่จริงๆเป็นกีฬาลูกหวายนะกีฬาของไทยนะ
สู้กันทีไรมันมาก
ค่ะ
ซึ่งไทยเรานี่เล่นได้ดีมากดูคือมันจะมีลีลาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขากระโดดขึ้นมาบล็อกเงี้ยก็ต้องเอาขาขึ้นมาบล็อกแล้วถามเปอร์เซ็นต์การบล็อกติดนี่มันโอ้โหเรียกว่าน้อยเหมือนกันนะเพราะขาเราก็แท่งนิดเดียวนะ
ฮะ
หนูว่าคนที่
ต้องเก่ง
ต้องเก่งจริงๆ
เล่นได้อะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
ต้องจับทางได้ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีกระโดดมาอย่างเงี้ยปุ๊บเตะปุ๊บแล้วก็ตกเนี่ย
ถ้าผิดคือพลิกเลยนะ
ถ้าผิดท่านี่คือพลิกเลย
อันนี้คือสมัยพี่รุ่งรุ่งนะพี่กระโดดตบหนึ่งเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อะไรคะ
ลงมาปุ๊บนี่นะ
เคยเล่นด้วยเหรอคะ
ล่วงกราว
โธ
เป็นไง
่
ลงมาเป็นไงคะ
คอหัก
สวยมากอ๋อ
ไม่น่าแหละ เลยใส่แว่นดำคอหักไปแล้ว
อย่าเพิ่งหักมุกสิใจเย็นนี่รอพี่ตกก่อนตกปุ๊บก็หัก
ก็ถามว่าตกปุ๊บเป็นไงโอ้โหยืนได้เท่มาก
ออมหักมุกพี่อ่ะ
ใครหักมุกเขารับมุกเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนตั้งแต่ต้นรายการมาหนูยังไม่เห็นตาของพี่แจ๊คใหญ่เลยอะ
ไม่เห็นไม่ได้
ทำไมคะ
ตาพี่เห็นไม่ได้เพราะตาพี่มันเป็นอย่างนี้
ทำไมคะ
จริงๆแล้วมันเห็นตาพี่ไม่ได้จริงๆนะคือถ้าเห็นตาพี่แล้วจะรู้แล้วว่าเอ้ยพี่ไม่ได้พี่ต้องใส่แว่นตลอดเวลา
ทีมงานคะทีมงานหัวเราะจะเข้าไมค์เลยค่ะ
จริงๆพี่ก็เลยต้องใส่เพราะว่าถ้าถอดมาปุ๊บมัน ลุกมันไม่ได้ไงลุกมันไม่ได้
เอานี่ก่อนไหมคะ
อะไร
แบบว่าไอ้นู่นนี่ไหมคะแบบเอ้ยแบบต้องการคนจูงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
พี่มีหมาแล้วพี่มีหมาจูงแล้ว อ่ะพี่มีหมาน้อยของพี่แล้วไม่เป็นไร
โอเค
ต่อเรื่องที่สองของเราค่ะ
เอามาต่อ ที่เรื่องของบาโลเตลลี่ดีกว่า
ใช่แล้ว
คนนี้โอ้โหบอกว่าขี้แกล้งมาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์เกรียนดีกว่า
แกล้งชาวบ้านไปทั่ว
คือไป
เกรียนมาก
แกล้งคนอื่นมาแล้วตัวเองโดนกลับบ้าง
ค่ะ โดนกลับบ้างหลังจากที่ไปแกล้งชาวบ้านมาเยอะแยะคราวนี้นี่เขาโดนเองเลยกับรถมาเซรอติของเขาเอาปลาไป
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเหรอ
ราคา
ประมาณ 7.5 ล้านบาทค่ะ เรียกว่า
มีใครสนใจอยากจะซื้อให้ส้มบ้างไหมอะ
โอ้โหประกาศผ่านนี้เลยเหรอคะพี่ส้มคะ
โอ้โห โอ้โห
อยากได้มาก
โอ้โห
ไม่ค่อยเมาเลยนะคะ
โอ้โห
เขาบอกว่ามีคนเอาปลาย่างเน่าใช่ป่ะไปใส่ไว้ในรถคันละ7
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
7 ล้าน 5 บาท7ล้าน 5 บาทของเขา
เดี๋ยวออมแอบงงคือไม่ล็อกรถเหรอ
คือเพื่อนเขาแหละน่าจะคอยดูแลรถให้
ระหว่างที่เขาเนี่ย
ซี้กันซี้กัน
ค่ะ
ไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
แต่หนูก็คิดเหมือนกันเขาไปยังไง
ไปกว่าไปเตะอุ่นเครื่องค่ะ
ไปตระเวนไปตระเวน
ไปตระเวนมา2 สัปดาห์
ฮะ
ค่ะ
กลับมาอีกทีเจอปลาเน่าอยู่ในรถ
ผมเชื่อว่าชาวโลกทั้งโลกที่ได้เห็นข่าวนี้นะ
ค่ะ
สะใจ
ต่างก็สมน้ำหน้าเขานะ
สะใจนะ
เกรียนอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่มันหนูสงสารน่ะพี่
เกรียนมาก
มาริโอ
ไม่ได้น่า
แจ๊คคิดดูเปิดมามีกลิ่นเน่าปลาเน่าในรถ
มาโกนี่
อันนี้
อย่างเงี้ยมันน่าสงสารออก
ที่เขาโดนเนี่ยถือว่ายังเบานะที่เขาไปแกล้งชาวบ้านอย่างเวลาที่ไปเจออย่างนัดไปเจอแมนยูเงี้ยก็ไปแบบเตะชนะแมนยูเสร็จก็ไปเย้ยต่อหน้าทำท่าเย้ยเรียวเฟอร์ดินานด์
โรคจิต